สตูลคนสวยพาพี่ๆน้องๆมารายงานตัวค่ะ มาดูความน่ารักของพวกหนูได้นะคะ โอ้โห วันนี้วันดีวันออกพรรษานะคะ มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านส่งของมาให้กับเด็กๆตระกูลทองอีกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เลยมี3สลึงเนี่ย เป็นคนเช็คของกัน อย่าแกล้งเขานะลูกไม่เอานะ บุญช่วยนะ จะเดินใส่พี่ทองมณีนะคะ สุดหล่อของแม่นั่งเช็คของเหรอลูก ทองพูนเช็คของครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไร อารมณ์ก่อนเร็วสุดหล่อเร็ว แม่เช็คของก่อนลูก นะ แม่เช็คของก่อนครับ นอนเฝ้าไว้เลยนะคะ 2กล่องใหญ่เลย เอาบุญช่วยเข้าไปในห้องละไม่งั้นเกเรพี่เขา เดี๋ยวแม่ไม่เป็นอันเช็คของ หลบก่อนละลูกลงมาเร็ว ให้แม่เช็คของก่อน เปิดของดูก่อนนะ ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านเมตตาเรามีอะไรมา ไหนนั้นให้ดูก่อนดูก่อน ทองพูนขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะครับ นี่แกะของออกมาแล้วนะคะ สองพี่น้องเช็คของเหมือนเดิม ทองพูนกับทองมณี ไหนไหนในกล่องมีอะไรลูก โอ้โห มีอาหารชอบของพวกหนูอีกแล้ว เป็นอาหารของฟิวกี้นะคะ สีม่วง2กระสอบเลย กระสอบละ6กิโลเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็แถมหมอนด้วย หมอนสวยเลยลูก อุ้ย ไหนไหนไหนดูอันนี้สิ อันนี้ก็ของฟิวกี้เหมือนกันนะคะ6กิโลเหมือนกัน 2กระสอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็หมอนอีก ได้หมอน2ใบเลย ได้อาหาร4กระสอบเลย แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ท่านไม่ประสงค์จะออกนามค่ะ ยังไงเราก็ถึงท่านจะไม่ประสงค์ออกนาม แต่เราก็อยากจะขอบคุณเนาะ ขอบคุณที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ถือว่าวันนี้ท่านทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะ กับวันออกพรรษาวันนี้เนาะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านรวยแล้วก็ขอให้ท่านรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และที่สำคัญไม่ขาดไม่ได้ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เป็นอะไรที่ลูกๆชอบกันมาก นี่เล่นถุงต่อเลย ถุงที่เขาใส่ปิดมาข้างบนนะคะ ได้หมอนสวยๆด้วยเป็นของแถมนะคะสำหรับหมอนเนี่ย นุ่มเหมือนกันนะคะ หมอนนี่สงสัยท่าทางน่าจะเสร็จแม่แน่เลย <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ดีใจมากๆค่ะ ถือว่าวันนี้เป็นวันดีวันบุญเนาะ ท่านได้ทำบุญมากับเราขอให้บุญกุศลหนุนนำให้ท่าน เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูความน่ารักของ <coughs> เด็กๆตระกูลทองกันต่อเลยนะคะ พวกเราไม่มีอะไรตอบแทนพ่อพ่อแม่ FC นอกจากความน่ารักของลูกๆเนี่ยค่ะ บอกพวกหนูมีแต่ความน่ารักมาฝากครับ ในทุกๆวันครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ด้วยนะครับ ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกหนูด้วยนะครับ ใช่ไหมคนสวย บุญช่วยเมื่อกี้เจอพี่เขาเดินจ้องใส่เลยนะคะ ก็ต้องแยกส่วนกันเนาะ เอากล่องใบหนึ่งไว้ให้เล่นกันนะคะ เล่นกล่องเลยลูก ฮะ เป็นของเล่นที่ชอบเลย ถูไทยถูไทย แม่อีกแล้วลูกสาว ฮะ นั่งแม่นั่งแม่ เนี่ยค่ะ บอกพวกหนูไม่มีอะไรตอบแทนพ่อพ่อแม่ FC นอกจากความน่ารักแบบนี้ค่ะ ความน่ารักของลูกๆนำชัยตามแม่ทำไมครับ ฮะ อ๋อเดินตามแม่ เพิ่งให้กินยาไปนะคะนำชัย เนี่ยค่ะแต่ละคนก็ยั่วยี่ยั่วเยี่ยเหมือนเดิม พี่ทองแท้ไม่ต้องไปนั่งจอบใครอีกนะลูก ฮะ คนสวยของเรา มาเดินมาหาแม่เดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่จะให้แม่ลูบหลังให้นะคะ เจอพี่นำชัยดักข้างหน้า นอนตรงนี้รอใช่ไหมลูกนอนตรงนี้รอคิวพี่นำชัยก่อน พี่นำชัยกอดแม่อยู่ นำชัยเขาชอบเอื้อมตัวกอดแม่นะคะ แม่คนเดียวพวกหนูหลายคนนะลูกต้องสลับสับเปลี่ยนกันนะลูกนะ นี่พี่ทองก้อนก็ตัวยืดตัวยาว วันนี้วันออกพรรษาพ่อแม่ไปทำบุญที่ไหนกันบ้างคะ แต่ถ้าไม่มีที่ไหนทำก็มาทำกับน้องแมวบ้านเราได้ค่ะ <laughs> เนาะทำบุญกับน้องแมวได้กับน้องแมวบ้านเราได้ค่ะทำบุญอะไรทำบุญค่าฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆค่ะตอนนี้ก็ยังไม่พอนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจบุญท่านแต่ละท่านสมทบกันมายังขาดอยู่ค่ะก็สนับสนุนเมตตาได้ สตูลเป็นตัวแทนค่ะเป็นตัวแทนรับแทนพี่ๆค่ะ เดี๋ยว วันนี้ก็ว่าจะโทร บอกคุณหมอล่วงหน้านะคะ ก็หวังว่าวันที่9นี้เราจะได้ กำลังทรัพย์พอเนาะ พอที่จะฉีดวัคซีนให้กับพวกเขาค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตามาด้วยนะคะสำหรับค่าฉีดวัคซีนของเด็กๆตระกูลทอง แต่ก็ยังไม่พอค่ะยังสนับสนุนมาได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีใจอย่างที่แม่กิ่งบอกนะว่า ผู้ใหญ่ใจบุญท่านได้เมตตา ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะสำหรับอาหารที่ส่งมาให้กับเด็กๆในวันนี้ แม่กิ่งก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำขอให้หนุนนำให้กับชีวิตของทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แมวน้อยอย่างบ้านเราเนี่ยก็เนี่ยค่ะ พวกเขาได้รับโอกาสจากพ่อแม่ FC ได้ ฉีดวัคซีนได้ กินอาหารดีๆทำให้พวกเขาแข็งแรงแบบนี้ค่ะ สตูลรับเล็บใหญ่เลยนะคะ อันนี้ยังพอเหลืออยู่คอนโดอันนี้ยังพอเหลืออยู่แต่ว่าคอนโดอันนู้นเยินไปหมดแล้วค่ะ น่าจะใกล้หักแล้วแหละ ถ้าเชือกหลุดออกเนาะพอไปรับกระดาษกันเดี๋ยวก็พัง แต่ตอนนี้ก็ยังได้อยู่ค่ะ อะทำไมลูกทองอ้นทำไมมาเลียมือแม่ทำไมฮะ อู้เหยียบไหล นี่คนสวยจะกระโดดลงต้องกระโดดเหยียบไหล่แม่ลงมานะคะนางอยู่บนหลังกรงและแม่นั่งอยู่ แสบมาก ตรงคอนโดมีให้ลงไม่ลงต้องกระโดดเหยียบไหล่แม่ลง โอ้ยไม่สงสารทาสอย่างแม่มั่งเลยเหรอลูกฮะ โอ้ยแม่ทองมาแม่ทองมา แม่ทองมาก็ไปถูถ่ายบ้างเหมือนกัน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คนสวยทำอะไรคะลูก เงยหน้าหน่อยเร็ว ตูนตูนดูขาสังเกตที่ขาให้ดี เมื่อวานก็นอนอาชา นำชัยก็เดินแต่ตามแต่แม่ลูกนำชัยตามแม่พี่ทองก้อนจะมาใกล้ไม่ให้ใกล้ แม่กิ่งสัมผัสได้ว่าเขารักแม่มากไม่ต้องห่วงแม่มากลูกไม่ต้องห่วงแม่มากไม่มีใครใกล้แม่หรอก มีแต่นำชัยนะ มีแต่นำชัยใกล้แม่ครับเดี๋ยวแม่อุ้มนะลูก นี่ไม่ต้องไปตบน้องสิลูก ตบเขาเสร็จก็มาคอเคลียร์แม่ งั้นแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ